สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดกาญจนบุรี ที่นั่นก็คือถ้ำกระแซ ครับถ้ำกระแซตั้งอยู่ที่ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ติดกับเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรีน้ำตก เป็นเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่เรารู้จักกันดีนะครับในชื่อทางรถไฟสายมรณะถ้ำกระแซ สำหรับถ้ำกระแซนี้เคยเป็นที่พักของเชลยศึกเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจาก ถ้ำมีความลึกไม่มาก แต่ก็พอจะเป็นที่พักของเชลยศึกได้ เมื่อครั้งสร้างรถไฟสายมรณะ สำหรับบริเวณภายในถ้ำจะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ ทุกท่านที่เดินทางมาท่องเที่ยวไม่ควรพลาดที่จะเข้าไปกราบสักการะขอพร หากมองจากปากถ้ำมาที่บริเวณทางรถไฟก็จะเห็นทิวทัศน์ที่งดงาม และมองเห็นวิวแม่น้ำแควน้อยอยู่บริเวณเบื้องล่าง บริเวณจุดนี้จะเป็นจุดที่สร้างทางรถไฟที่ยากที่สุดเนื่องจากเส้นทางโค้งและเรียบแนวเขา สำหรับปัจจุบันการเดินรถไฟสิ้นสุดที่สถานีรถไฟน้ำตก บริเวณถนนเลียบทางรถไฟด้านหน้ายังมีร้านค้าร้านอาหาร เสื้อผ้าและจุดซื้อของฝากต่างๆอีกมากมาย สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้แวะเลือกซื้อเลือกหาติดไม้ติดมือกลับบ้านกันอีกด้วย ฝากทุกท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และคอยติดตามสถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปชมครับ